สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนวันเสาร์เร้าใจสุดๆเลยนะครับลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลชนะสวย ขณะที่แมนซิตี้แชมป์เก่าเนี่ยเสียท่านะครับโดนเชลซีบุกมาเสมอ ถือว่าสัปดาห์นี้ซิตี้เพลี่ยงพล้ำนะ แต่หงแดงลิเวอร์พูลเองก็ได้อย่างเสียอย่าง บุกถล่มเบรนท์ฟอร์ด สี่หนึ่ง นะครับแต่มีตัวเจ็บเพิ่มสี่คน เจ็บเพิ่มสี่คนนะอาริซงเจ็บเอ็นเข่าตอนซ้อมนะครับควีวินเคเลอร์ลงตัวจริงแทนส่วนในเกมเคอร์ติสโจนส์เดียโกโชตาดาร์วินนูนเยสเจ็บรัวๆตั้งแต่ครึ่งแรก เยอร์เก้นคล็อปปวดหัวนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ออปชั่นมันเหลือน้อยลงทุกทีนะ เกมเยือนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยคือหนึ่งในเกมที่จะส่งผลกระทบต่อการลุ้นแชมป์ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ หงแดงบุกมาชนะทีมผึ้งพิฆาตครั้งสุดท้ายในลีกเนี่ย ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด โน่นนะครับ หนึ่งเก้าสามแปด โน่นนะเมื่อคืนนี้ช่วงต้นๆก็เสียวเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ด เล่นดีนะครับบุกโจมตีใส่เกมรับฝั่งขวาลิเวอร์พูลสวยๆหลายครั้งนะหงแดงต้องเก็บบอลนะครับเล่นให้แน่นอนเพื่อหยุดจังหวะสวนกลับ นาทีที่สิบคอนเนอร์แบรดลีย์ที่กลับมาเป็นตัวจริงแทนเทรนต์ ลากเข้าไปยิงสวยนะครับติดเซฟประตูมาร์คเฟลเกนเดียโกโชต้าซ้ำเฟลเกนยังบล็อกเอาไว้ได้นะ เฟลเกนเหนียวนะครับนาทียี่สิบเอ็ดปัดลูกยิงของโชต้าข้ามคานอีกครั้งหนึ่งนะ ได้จังหวะยิงสองครั้งนะครับแต่นาทีสามสิบสี่ลิเวอร์พูลเสียเคอร์ติสโจนส์ โจนส์โดนคริสเตียนนอร์การ์ดเข้าสกัดคือดูแล้วไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยนะครับแต่เขาเสียหลัก ทิ้งน้ำหนักลงบนข้อเท้าผิดจังหวะ นะ มันผิดจังหวะนะครับเจ็บเล่นต่อไม่ไหวโดนเปลี่ยนออกแรนกราเวนแบกลงแทนนะ นาทีสามสิบห้าลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำนะครับจากดาร์วินนูนเยส หลุดเข้าไปชิปข้ามหัวประตูแบบเหนือชั้นเลยคลาสสิกเลยนะครับลูกเนี้ย เป็นจังหวะสวนกลับ ฟานไดเตะยาวขึ้นมาจากหลังนะครับแล้วโชต้าขึ้นมงชงให้น้องนุ่นมงชงให้นุ่นเดียวๆเลยนะครับกระชากหลุดเดียวเข้าไปยิง จังหวะหลุดเนี่ย แม้แต่เยอร์เก้นคล็อปยังลุ้นตัวเกรงนะ ลุ้นตัวเกรงแบบแอนเลย <laughs> ผมว่าเดอะคล็อปที่ดูอยู่หน้าจอทีวีทั่วโลกเนี่ย ก็เกรงเหมือนคล็อปนั่นแหละ กลัวนุ่นมันยิงชนคาน <laughs> ว่าไหมกลัวมันยิงชนคานที่ผ่านมาหลุดเดียวไปทีไรเนี่ย ไม่คานก็เสาไม่งั้นมันก็ยิงออกนะแต่เมื่อคืนนี้เฮ้ยยิงเหนือ <laughs> นูนเยสยิงเหนือนะครับเพราะว่ามันเงยหน้าขึ้นมองก่อน นะเงยหน้าขึ้นมองเลือกเป้านะครับแล้วค่อยๆยิง ยิงอย่างใจเย็นก็ทำได้นะถือว่าเป็นประตูสุดสวยนะครับของนูนเยสนะ แต่นาทีสี่สิบสอง ลิเวอร์พูลเสียดิโอโกโชต้า เจ็บเข่านะครับท่านผู้ชมครับ โดนคริสเตียนนอร์การ์ดล้มทับ ลงใส่เข่าโชต้านะ โอ้โหไม่ไหวนะครับไม่ไหวโชต้าถึงขั้นลงเปลนะครับโดนหามออก โมซาร่าลงมาแทน อันนี้คือโดนสาปหรือยังไงนะ พอตัวเก่าหายเจ็บกลับมาเฮ้ย มีตัวเจ็บแทน นะ โอ้โหไม่รู้เป็นอะไรนะครับลิเวอร์พูล ส่วนหนึ่งที่นักเตะลิเวอร์พูลเจ็บง่ายเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นเพราะว่าการเล่น counter press นะ พอเสียบอลปุ๊บ ไล่ press คือวิ่งเข้าใส่คู่ต่อสู้ทันที จังหวะเข้าบอลบางทีมัน ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ เสี่ยงกับการบาดเจ็บอยู่แล้วนะแล้วโชต้าก็โดนไปเนี่ยนะ โชต้าเจ็บรอบสองในฤดูกาลนี้แล้วนะครับ หนแรกเจ็บกล้ามเนื้อพักไปยี่สิบแปดวัน ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนถึงปลายธันวานะครับคราวนี้ยังไม่รู้จะนานแค่ไหนนะแต่มีผลกับทีมแน่นอนนะครับขาดโชต้าเนี่ยนะ นอกจากเสียโจนส์กับโชต้าแล้วดาร์วินนูนเยสก็โดนเปลี่ยนออกนะครับในช่วงพักครึ่งโคดี้กักโปลงแทน เยอร์เก้นคล็อปบอกว่านูนเยสรู้สึกไม่ปกติ รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรสักอย่างไว้ในร่างกายเราเนี่ย <laughs> คงเจ็บนิดหน่อยนะครับทีมงานก็เลยไม่อยากเสี่ยงเลยเปลี่ยนออกมาดีกว่าบอกนุ่นออกมาพักดีกว่าเพราะสัปดาห์หน้าชิงคาราบาวครับไง เก็บไว้เล่นเกมใหญ่ดีกว่าเท่ากับครึ่งแรกนำ หนึ่งศูนย์ แต่เสียตัวไปสามคนนะครับ แต่ครึ่งหลังลิเวอร์พูลลงมาคุมเกมได้หมดเลยนะครับและที่สำคัญคือได้ประตูที่สองเร็ว นาทีห้าสิบห้านะครับอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์สอดจากแถวสอง ยิงลูกจ่ายของโมซาร่าเข้าไปนะครับ แม็กก้าเนี่ยไม่ค่อยได้เติมเท่าไหร่แต่ลูกนี้เขาสอดขึ้นมาดีมากนะครับแข็งแรงนะยิงขึ้นนำ สองศูนย์ ได้ลูกสองช่วงต้นครึ่งหลังเนี่ยทำให้ทีมโล่งขึ้นทันทีมันโล่งขึ้นเยอะนะครับความกดดันเนี่ยแทบจะหายไปหมดนะ ลิเวอร์พูลมาได้ลูกสามนาทีหกสิบแปดจากโมซาร่านะครับ ควีเวนเคเลเฮอร์เปิดจากประตูนะ กักโปหม่งชง เหมือนเป็นสูตรลิเวอร์พูลเลย <laughs> เปิดจากหลังแล้วมีตัวหม่งชงนะครับโมซาร่าได้บอลแล้วลากหนีเนธานคอลลินส์เข้าไปยิง สามศูนย์ นะครับยิงได้ฉลองการหายเจ็บกลับมา นาทีเจ็ดสิบห้าเบรนท์ฟอร์ดตีไข่แตกจากไอวานโทนี่นะครับเป็นลูกที่เซคิโอเรกิออนยิงติดเซฟควีนก่อน แล้วโทนี่ซ้ำเข้าไปไม่มีเหลือนะครับตามมาเป็น สามหนึ่ง แต่ลิเวอร์พูลมาได้ลูกสี่นาทีแปดสิบหกนะครับหลุยส์ดิอาซเปิดให้โคดี้กักโปซัดปิดกล่องเข้าไปสวยงาม ลิเวอร์พูล เกือบได้ลูกห้าด้วยนะช่วงทดเวลาเนี่ยนะครับฟันได้ขึ้นมาหม่งลูกเตะมุมชนคานเต็มๆเลย นึกว่านูนเยสไม่ใช่นะครับเป็นลูกพี่เองนะครับเวอร์จิลฟานไดลิเวอร์พูลบุกชนะเบรนท์ฟอร์ด สี่หนึ่ง นะครับเป็นการบุกชนะ ผึ้งพิฆาตครั้งแรกในพรีเมียร์ลีก ตั้งแต่มีพรีเมียร์ลีกมาเพิ่งเพิ่งบุกชนะเบรนท์ฟอร์ดก็คือเมื่อคืนนี้แหละนะครับโอเค ถือเป็นสามแต้มสำคัญนะครับแต่มันก็แลก กับตัวเจ็บเพิ่ม ไม่รู้คุ้มกันหรือเปล่านะหลังเกมเนี่ยนักข่าวอัปเดตนะครับบอกเคอร์ติสโจนส์เนี่ยต้องใช้ไม้ค้ำช่วยเดินนะครับ แล้วใส่รองเท้าป้องกันหุ้มเท้าซ้ายไว้นะ โชต้าเอาผ้ายึดเข่าซ้ายนั่นเลยนะครับต้องยึดเข่าว่ามันเจ็บครับเจ็บ พึ่งไม้ค้ำเช่นเดียวกันนะครับเดินเองไม่ได้ต้องใช้ไม้ค้ำส่วนนูนเยสเดินได้ปกติ น้องนุ่นไม่มีอาการกระเพลกคือนักข่าวไปจ้องมา <laughs> ไปสังเกตมาเดินปกติไม่กระเพลกน่าจะเจ็บไม่เยอะนะครับอันนี้เป็นข่าวดีของลิเวอร์พูลนะครับอย่างน้อยนูนเยส น่าจะโอเคนะ ลิเวอร์พูลในคืนวันพุธยี่สิบเอ็ดนี้นะครับมีเกมพรีเมียร์ลีกเจอกับลูตันในบ้าน จากนั้นอาทิตย์ยี่สิบห้าเกมใหญ่นะครับชิงคาราบาวคัพกับเชลซีที่เวมบลีย์ เยอร์เก้นคล็อปต้องจัดตัว ให้ลิเวอร์พูลในสภาพที่แบบ มีทางเลือกจำกัดนะครับแต่ต้องพยายาม จัดให้มันสมดุลนะเพราะว่าทุกเกมสำคัญนะครับ อาลิซงเจ็บเอ็นเข่าอาการไม่เบานะ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเจ็บเข่าอดเล่นนัดชิงคาราบาวครับแน่นอนนะครับอันนี้ confirm ว่าเทรนต์หายไม่ทันบาวครับนัดชิง ส่วนโดมินิกโซบอสไลเจ็บเอ็นเข่าอันนี้ก็น่าห่วงว่าจะฟิตไม่ทันชิงคาราบาวเช่นเดียวกัน โอเค ตอนนี้ทางออกก็คือควินเคเลเฮอร์แทนอาริซงนะครับ คอนเนอร์แบรดลีย์กับโจโกเมสแทนเทรนต์ไปอเล็กซิสแมคคลิสเตอร์โยกไปขวาแทนโดมินิกโซบอสไลนะครับ ส่วนตัวแทนเคอร์ติสโจนส์ก็คือไรอันกราเวนแบกนะ มันก็โอเคนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ตัวที่ลงแทนเนี่ยมันก็คือหมดสต็อก <laughs> นะ ตัวแทนของตัวแทนมันไม่เหลือเลยนะ ส่วนแนวรุกนะครับโมซาร่ากลับมาได้ก็เล่นกับดีอาร์สแล้วก็นูนเยสไปโคดี้กักโปสำรองนะแต่การเสียดิโก้โชต้ามันเสียหายครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าคือมันขาดตัวลุยที่ทรงพลัง โชต้านี่ทรงพลังมากเลยนะครับเออนอกจากแข็งแกร่งในเกมรุกแล้วเนี่ยเกมรับ เขาเป็นกองหน้าที่ไล่เพรสดีที่สุดของลิเวอร์พูลนะครับ หงแดงคิดถึงความดุดันโชต้าแน่นอนเลยนะ อย่างไรก็ตามครับนัดชี้ชะตาแชมป์กับ Manchestercity สิบ มีนาคม ลิเวอร์พูลยังหวังว่าเทรนต์โซโบอาริซงน่าจะฟิตกลับมาทันนะครับ เวลายังเหลือประมาณสามอาทิตย์ พอมีลุ้นอยู่นะ แต่ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าก่อนถึงเกมดวลแมนซิตี้เนี่ย หงแดงต้องเจอกับลูตันวันพุธนี้ แล้วก็ไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์สองมีนาคมไอ้เกมพวกนี้เนี่ยมันก็ผ่อนไม่ได้ <laughs> นะคือมันต้องเน้นเอาสามแต้มทุกนัด อืม การแข่งขันมันสูงนะครับท่านผู้ชมครับถ้าต่ำกว่ามาตรฐานนิดนึงเนี่ยมันเสียแต้มแล้วถ้าเสียแต้มก็คือเปิดโอกาสให้กับคู่ต่อสู้ทันทีไม่มีเกมไหนง่ายเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ Manchestercity ขนาดเล่นในบ้านยังเสียแต้มให้เชลซีนะ ซิตี้ทำได้แค่เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ เออร์ลิ่งฮาลันด์ พลาดโอกาสทองแบบเจ๋งๆไปสามครั้ง นะพลาดสามลูกแบบเน่งๆเลย ลูกแรกนาทีที่สิบสองฮาลันเหินมงลูกโยนจากฮูเลียนอัลวาเรสแค่สิบหลานะครับข้ามคานนะ ลูกสองครึ่งหลังครับนาทีห้าสิบเอ็ดจังหวะสวนกลับนะครับ ฟิลโฟเดนเปิดให้ ฮาลันวอลเล่จังหวะแรกไม่เข้ากรอบ นะส่วนลูกสามนาทีเจ็ดสิบแปดอันนี้คือแบบ ผมก็งงว่าเฮ้ยมันไม่เข้าได้ไงนะ เควินเดบรอยเนี่ยโยนจากซ้ายอย่างสวยเลย ฮาลันโถมมาหม่งคนเดียวเลยนะครับท่านผู้ชมครับมงคนเดียวเต็มเต็มจอๆนะครับแต่มันสะบัดไปไหนไม่รู้ข้ามคานเหลือเชื่อเลยไอ้ลูกสามนี่คือไม่น่าเชื่อที่สุดนะครับ พลาดสามลูกนี้เนี่ยส่งผลมหาศาลเพราะว่าเกมมันสูสีกว่าที่คิด เชลซีเล่นดีกว่าที่คาดนะครับมารับแล้วรอสวนเอนโซ เฟร์นันเดสดันขึ้นบุกน่ากลัวนะครับ เชลซีสวนดีหลายหนนะครับนาที ยี่สิบสาม มาโลกุสโตแบ็คขวาดันขึ้นมาเปิดให้นิโคลัสแจ็กสันชาร์จจ่อๆแต่เอเดอร์ซอนบล็อกเอาไว้ได้นะ หลังซิตี้ดันสูงครึ่งสนามนะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเป็นเหยื่อโดนเชลซีสวนกลับหลังแทบหักหลายลูกนะ นาที สามสิบสาม เอนโซ เฟร์นันเดส ชิปข้ามกองหลังนะครับให้ราฮิมสเตอร์ลิงหลุดเดี่ยวแต่ราฮิมมันมัวเงอะงะนะ มัวแต่งบอลนะครับก็เลยยิงไม่ได้นะ แต่ถึงนาที สี่สิบสอง ราฮิมแก้ตัวได้สำเร็จนะครับจังหวะสวนกลับมาเหมือนเดิมนะ นิโคลัสแจ็กสัน นะครับเปิดนะแล้วราฮีมเนี่ยล็อกหลบคายวอลเกอร์ก่อนจะยิงนิ่มๆเลยนะครับเชลซีขึ้นนำทันทีหนึ่งประตูต่อศูนย์ยิงเสร็จเขาเก็บอาการไม่ดีใจเพราะว่า ยิงทีมเก่าต้องให้เกียรติกันนะครับ โอเคครึ่งแรกเชลซีนำอยู่ครึ่งหลังซิตี้ลงมาลุยนะครับนาที สี่สิบแปด เควินเดบรอยปั่นฟรีคิกเฉียดคานไปนิดเดียวนะ แต่เกมนี้เนี่ย หลังซิตี้ดูไม่ค่อยมีสมาธิอะนะ นาที ห้าสิบหก เชลซีเกือบได้ลูกสองนะครับมาโลกุสโตเปิดจากขวานะ ราฮีมพุ่งเข้ามาชาร์จติดเซฟเอเดซอนนะครับเบนชิเวลซ้ำดาบสองเอเดซอนยังบล็อกเอาไว้ได้ซิตี้เกือบโดนลูกสองนะครับ แต่ช่วงท้ายเกมซิตี้เน้นๆนะครับนาที แปดสิบสาม โรดรีตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับจากจังหวะที่คายวอลเกอร์วอลเล่จากขวาสวนเข้ามานะครับติดบล็อกยิงติดบล็อกแล้วโรดรีดีดซ้ำแฉลบเทรเวอร์ชาลูบาเข้าไปนะครับ ช่วยชีวิตแมนซิตี้ตีเสมอเชลซีหนึ่งประตูต่อหนึ่ง แบ่งแต้มกันไปนะครับ ซิตี้ หล่นมาอยู่ที่สาม ตามลิเวอร์พูลสี่คะแนนถือว่าเสียโอกาสนะครับเสียโอกาสยังไงเพราะความจริงแล้วช่วงกลางสัปดาห์นี้นะครับคืนวันอังคารเนี่ย แมนซิตี้จะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดในบ้าน เบรนท์ฟอร์ดเพิ่งแพ้ลิเวอร์พูลมานะครับกลางสัปดาห์ เจอแมนซิตี้นะ ซิตี้เนี่ยถ้าเมื่อคืนชนะเชลซีแล้วไปชนะเบรนท์ฟอร์ดต่อเนี่ยซิตี้จะแซงลิเวอร์พูลขึ้นจ่าฝูงได้นะครับ แต่ดันมาพลาดซะก่อนทำแต้มหกให้สิงห์บลูซะก่อนนะครับอันนี้ถือว่า น่าเสียดายนะครับ ทีมที่เร่งขึ้นมากดดันลิเวอร์พูลตอนนี้กลายเป็นอาร์เซนอล น่ากลัวนะครับปืนใหญ่แรงต่อเนื่องนะครับเมื่อคืนนี้บุกถล่มเบิร์นลี่ทีมรองบ๊วยไป ห้าศูนย์ อาร์เซนอลชนะในลีกห้านัดรวดยิงรวมยี่สิบเอ็ดประตู นะกระสุนมีเหลือเฟือนะครับไม่มีหมดนะครับรัวยับเลย นัดเจอเบิร์นลี่เนี่ยปืนใหญ่แทบจะบดอยู่ข้างเดียว บูกาโยซาก้า เลอันโดรทรอสซา มาร์ตินเอเดการ์ด ไคฮาแวร์ทซ์โดดเด่นทุกคนนะครับ แค่ สี่ นาทีมาร์ตินเอเดการ์ดยืนยิงโล่งๆหน้าเขตโทษขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะ นาที สี่สิบเอ็ด ได้จุดโทษนะครับจากลูกที่เลอันโดรทรอสซาโดนโลรองอัสซินโยงเตะ บูคาโยซาก้าสังหารเข้าไป นำ สองศูนย์ นะครับครึ่งแรก ครึ่งหลังเปิดมาแค่ สอง นาทีนะครับซาก้าหวดยัดเสาแรกเข้าไปอีกอาร์เซนอลหนีไป สามศูนย์ เบิร์นลี่สู้ไม่ได้เลยนะครับ นาที หกสิบหก ทรอสซายิงเพิ่มเป็น สี่ศูนย์ ก่อนที่ไคฮาแวร์ทซ์กระชากเข้าไปยิงลูก ห้า นาที เจ็ดสิบแปด ลูก ห้า นี่คือเหนือเหนือเลยนะครับท่านผู้ชมครับฮาแวร์ทซ์โชว์เลยโซโล่นะ หลังเกมกุนซือมิเคลอาร์เตต้าชมมาร์ตินเอเดการ์ดที่เล่นอย่างมั่นใจ บอกช่วงนี้เอเดการ์ด top form เลยนะครับ จุดสำคัญที่ปืนใหญ่แรงขนาดนี้เพราะเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตูได้ดีมากๆนะครับคือใช้โอกาสไม่เปลืองแล้วมีความเฉียบขาดสูงนะครับ อาร์เซนอลนัดหน้าเสาร์ยี่สิบสี่ เล่นในบ้านเจอกับนิวคาสเซิล ถ้าชนะต่อเนื่องก็จะบี้ลิเวอร์พูลต่อนะครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะยังแซงไม่ได้นะครับเพราะว่าหงแดงมีเกมเจอลูตันก่อนในคืนวันพุธนะ แต่อาร์เซนอลมาเข้าเบรกชนะเป็นซีรีส์ได้แบบนี้เนี่ยน่าจับตานะครับท่านผู้ชมครับน่าจับตามองมากมาแรงในช่วง กลางกลางกุมภานะครับแล้วถ้า เดินเครื่องได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับ อาร์เซนอลมีลุ้นแน่นอนนะสิบสามนัดสุดท้ายปืนใหญ่มีเกมยากคือต้องเจอเชลซีนะเยือนแมนซิตี้เยือนสเปอร์เยือนแมนยูนะครับ แต่เขาได้ประสบการณ์จากฤดูกาลก่อนมาเนี่ยปีนี้อาร์เซนอลน่าจะเข้าโค้งสุดท้ายอย่างมั่นใจกว่าเดิม นะครับไม่น่าแผ่วนะ โอเคลุ้นกันต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วย คลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านลาไปก่อนครับสวัสดีครับ